อิ่มทิพย์วิดีโอไกด์
เที่ยวนครนายก
2 วัน 1 คืน
สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เดินทางกันอีกแล้ว ตอนนี้ก็อยู่บนรถนะ นี่สมาชิกเยอะมากวันนี้
ใช่
แล้วก็เจอกันอีกแล้วกับพี่เจน แล้วก็ตรงนู้นเป็นน้องเนตรพี่เจนวันนี้เราจะไปไหนกัน
อ๋อ วันนี้เราจะไปนครนายกกัน
อ้าวเบี้ยว
แล้วก็แบบที่เห็นมาเยอะๆแบบนี้เพราะว่าวันนี้เราจะไปพักแบบ ปาร์ตี้กันเต็มที่พูลวิลล่าเนาะเป็นบ้านแบบพูลวิลล่ากัน
เป็นพูลวิลล่าแบบว่ามีอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เดี๋ยวเรานั่งรถกันไปยาวๆ 135 โลถึงนครนายก โอเค เดี๋ยวเราตามไปดู โอเค ขับรถยังไม่ถึงไหนเลยนะ อยู่ประมาณคลอง8ใช่ไหมเส้นธัญญะไปนครนายก
ใช่
เราพักกินข้าว ที่ร้าน
Tree Story
Tea Story เป็นร้านเปิดใหม่เนาะ
อืม
เป็นคาเฟ่เปิดใหม่แล้วบอกว่าทุกคนดูดิเขียวขจีสุดๆ
ใช่
แต่ว่า
บรรยากาศดี
ร่มรื่นชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันดีกว่า ว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง ทาดา
<laughs> น่าเกลียดเลย
นี่อาหารของเราจัดเต็มเพื่อเติมพลังไปลุยกันต่อในช่วงบ่าย
ใช่ นี่แค่มื้อเช้าเท่านั้นนะ
ใช่เมนูแรกที่แบบจัดแบบแซ่บๆเน้นๆเลยก็คือตำแซ่บสตอรี่ครับทุกคนนี่ปูม้าตัวใหญ่มากแล้วก็มีกุ้งสดแล้วก็มีหอยแมลงภู่ด้วย
เฮ้ย กลิ่นคือแบบกลิ่นปลาร้าตีพุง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 อย่างเงี้ยใช่
ใช่ กินปลาร้านะถูกใจสายนัวสายแซ่บแน่นอน
ใช่แล้ว
ส่วนอันนี้
อันนี้ก็เป็นสลัดผลไม้กุ้งทอดคือแบบน่ากินมาก
ใช่ แล้วก็ที่เห็นอลังการอันนี้ไม่ใช่ตึกใบหยกหรือไอคอนสยามแต่เป็นยำปลาทับทิมฟู
อืม
ฟูแบบฟูหนักมากแล้วเขาก็จะมีน้ำยำมาให้ก็จะเป็นมะม่วงนะมะม่วงส่วนอันนี้
ใช่ พิซซ่าหน้าแซลมอน อันนี้คือแบบดูทุกคนใช่ชีสแบบ
ชีสเป็นชีสยืดด้วยทุกคนดู
เยิ้มๆอ่ะคือแบบน่ากินสุดๆ เห็นเมนูนี้คือแบบต้องสั่งเลย
โอเค
ชอบมาก
แล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ดี
รีบกินรีบเติมพลังนะ
ใช่ แล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อดีกว่านะมาวิน
ใช่เดี๋ยวต้องลุยกันต่อโอเค
เรายังไม่ออกจากแถวนี้เลย
เดี๋ยวขอกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไป
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดเลขธรรมกิจนะครับ เพราะว่าเราไปเจอมาว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมี unseen ก็คือโบสถ์ปรกโพก็จะเป็นแบบว่าอุโบสถหลัง เก่าแก่แล้วก็จะมีแบบว่ารากของต้นโพเนี่ยลงมาปก เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดู ในพื้นที่ของวัดกัน ตอนนี้จอดรถเรียบร้อยแล้ว จอดรถฟรีนะครับที่นี่
ตรงนี้เป็นประตูหน้าโบสถ์นะครับที่เราเรียกประตูปกโพหรือประตูกาลเวลานะครับโบสถ์นี้มีอายุ151 ปีสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายรัชกาลที่ 5 นะครับเดี๋ยวคุณโยมอธิษฐานนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงขอเรื่องหน้าที่การงานหรือจะขอให้คนในครอบครัว พออธิษฐานเสร็จแล้วโยมมือแตะที่ประตูโบสถ์เนี่ยแตะตรงปกโพเนี่ยครับมันเป็นการอธิษฐานจิตแล้วคุณโยมก็เดินลอดเข้าไปเดินลอดตรงนี้เป็นสิริมงคลกับตัวเองด้วยขออย่างอื่นนอกจากนี้ก็ได้นะครับแต่ตรงนี้จะศักดิ์สิทธิ์เรื่องสุขภาพกับเรื่องการงานนะครับสาธุครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็เอามือแตะตรงนี้ ฐานจิตนะครับ แล้วก็เดินลอดมาเลย
นอกจากโบสถ์ปรกโพแล้วนะครับ ด้านหน้าของวัดก็ยังเป็นศาลาที่ประดิษฐานของหลวงปู่เผื่อนองค์จำลองให้ได้กราบสักการะ รวมทั้งยังมีรูปเคารพของเกจิองค์อื่นๆอีกด้วย
โอเคนี่เราก็อยู่ข้างในน้ำตกกันแล้วเนาะ
ใช่ เนี่ยแต่ละชั้นเขาก็จะมีแบบว่าเวิ้งๆ ให้เล่นน้ำได้
ใช่แบบเนี่ยเราสามารถเล่นน้ำได้เลยแล้วคือทางเดินก็ง่าย
ใช่
ทางเดินง่ายมาก
สะดวกนะแบบว่ามีเป็นขั้นบันไดให้
น้ำตกแต่ละชั้นไม่ค่อยไกลกันด้วยไปเดินกันต่อดีกว่า ถึงน้ำตกแล้วนี่่
ใช พัดกันอยู่
ใช่
ไอเอามาถึงน้ำตกแล้ว
สวยงามมาก
สวยงาม
เขาบอกว่ามันสูง200 เมตรเนาะเหมือนไปอ่านมาใช่เขาบอกว่าอันเนี้ยสูง200
จริงเหรอ
เมตรเลยใช่
สวยแล้วก็มีคนแบบมาเล่นน้ำเยอะมาก
นั่งชิลก็เยอะนะเหมาะกับแบบ
ใช่
เอาอะไรมาทำเล่น
ใช่ใครแบบว่าหาที่พักผ่อนอะไรเงี้ยเอาเสื่อเอาอะไรมานั่งปูนั่งอ่านหนังสืออะไรก็ได้นะ
ๆอืม ใช่เออแต่เขาไม่ให้เอาอาหารขึ้นมานะ
ใช่ไม่ให้เอาอาหารขึ้นมา
ใช่
นี่ทุกคน ตรงนี้มีลมด้วยแล้วก็น้ำเย็นมากเดี๋ยวดูนะ นี่น้ำเย็นมาก กรู เอาล่ะหลังจากที่
เย้
ไปเที่ยวน้ำตกสาริกาได้รูปสวยๆมาเพียบเรียบร้อย
ใช่แล้วเราก็เข้ามา
แล้วก็ ขับรถมานิดเดียวเองจริงประมาณ10 นาที13 นาทีประมาณนั้นแล้วก็มาถึงที่บ้านสาริกา
Waterfall View เนาะอันนี้ก็คือเราจะได้เป็นวิวแบบเหมือนฝายน้ำเนาะที่แบบไหลลงมาเหมือนน้ำตกเลยบ้านพักที่เราพักวันนี้เหมือนเขาเรียกว่าเป็นแบบเราเหมาหลังอันนี้มาเลยใช่ไหมเออ
ใช่ ใช่ฝ่ายน้ำไหลลงมา แถม ใช่รองรับได้มากถึง44 คน
44 คน
ฟังไม่ผิด44 คนมาทั้งคันรถทัวร์ก็เข้าพักได้ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเขาอยู่ใกล้น้ำตกสาริกาด้วยแล้วก็อยู่ใกล้
อืม
เขื่อนขุนด่านปราการชลด้วยถือว่าเป็น้
โอ
ที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของนครนายกเลย
ใช
โอ่เคเดี๋ยวเอากระเป๋าเข้าไปเก็บแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทำกิจกรรมกันต่อเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมให้ทำเยอะมากมีทั้งพายเรือคายักขับ
ใช่
ATV มี
ปั่นจักรยานตอนเช้าเออ
ไปไหนตอนเช้ามีปิ้งบาร์บีคิวตอนกลางคืนด้วยโอเค
โอ้ไป
เดี๋ยวเข้าไปพักผ่อนกันก่อน
ทำ
ก็ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่
อ๋อ
เราเลือกนอนเป็นก็คือเป็นห้องใหญ่นะมีทั้งหมด7เตียงแต่ว่านอนได้ 14 คนก็คือจะเป็นเตียงคู่แบบ queen size นะครับ
เอ้ยนอนได้ 14 คนใช่เตียงคู่ เออ
ใช่
ห้องแบบกว้างมากแล้วก็มีพื้นที่ตรงกลาง
แล้วก็เนี่ยทั้งหลังเนี่ยจริงๆจะมีกี่ห้องนะพี่เจน
ดีมาก ห้าหกประมาณ7ห้องได้
มีประมาณ7ห้องแล้วแบ่งเป็นห้องใหญ่ 2
ห้องใหญ่ 2ห้องใช่แล้วก็มีห้องเล็กสำหรับ 4 คนประมาณ
4 คน 2เตียง
ใช่ 3-4ห้องประมาณนี้
ใช่ แล้วด้วยความที่เรามาเยอะแล้วเราแบบว่าอยากนอนห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลือ่กห้องใหญ่เพราะห้องใหญ่เนี่ยแอร์2ตัวด้วยนะเย็นสบายไม่ต้องกลัวร้อนแล้วก็ตู้เย็นเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างเงี้ยห้องน้ำกว้างรับรองมาแล้วถูกใจแน่นอน
ใช ใช่แล้วพักผ่อนแบบได้นอนเต็มอิ่มชัวร์ๆในคืนนี้
ใช่เดี๋ยวเราจะแอบไปพักผ่อนแล้วจะขอไปเปลี่ยนกางเกงแล้วเดินลุยน้ำตกมาตัวเปียกไม่ไหวเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับ
เนาะ ใช่ โอเค
ทางที่พักก็ยังมีเรือคายักให้เราไปพายเล่นในลำธารด้านข้างได้อีกด้วย พายเรือเสร็จก็เล่นน้ำสักหน่อยก่อนที่เราจะไปว่ายน้ำหามุมถ่ายรูปสวยๆคู่กับสระระบบสปาจากุชชี่สักหนึ่ง
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 โมงเช้ากะว่าเดี๋ยวจะไปปั่นจักรยานเล่นนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีกิจกรรมปั่นจักรยานด้วย แต่ว่าไม่เดินมาไม่ได้เลยตรงนี้ บรรยากาศดีมากนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นสระน้ำแบบนั้นก็จะมีน้ำไหล อากาศเย็นกำลังดีเลยนะครับ ไม่หนาวเกินไปแล้วก็ไม่ได้ร้อน มีลมอ่อนๆด้วย ตอนนี้แสงก็เป็นแสงเช้านะ อากาศสดชื่นมาก เมืองในฝันที่ใกล้กรุงจริงๆ
ก่อนเก็บกระเป๋าเช็คเอาท์เราก็แวะมากินอาหารเช้าของที่นี่ เขามีทั้งข้าวต้มเห็ดหอมหมูสับ แล้วก็ชุด American breakfast ถ้าชอบแบบไหนก็ลองสั่งได้เลยสำหรับใครที่มากันเยอะๆ เขาก็จะเปลี่ยนจากเมนูอาหารเช้าเนี่ยเป็นไลน์บุฟเฟ่ให้เราด้วยนะครับ ที่แรกของวันที่ 2 เติมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองกันหน่อย ด้วยการไปที่พุทธอุทยานมาฆบูชาอนุสรณ์บอกเลยว่าที่นี่ยิ่งใหญ่และสัมผัสได้ถึงความศรัทธามากๆเลย
เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างแล้วก็เดี๋ยวมีพี่ เขาขับเรือมารับเรา
อุ๊ยฝั่งนี้สวยมากเลยอะ
นั่นไงหมอก
มีหมอกด้วย เรียบร้อยเพื่อความปลอดภัย แล้วก็นี่กำลังไปแล้ว
มานครนายกทั้งทีก็ต้องมาที่นี่เขื่อนขุนด่านปราการชล เรามารอเรือที่จะนั่งไปน้ำตกช่องลม บอกเลยว่ามาช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่เขื่อนเก็บน้ำพอดี ดังนั้นเขาช่องลมที่เราเคยเห็นกันเนี่ยก็จะไม่มีนะครับ จะเหลือแค่ส่วนของน้ำตกเท่านั้นเอง ระหว่างที่นั่งเรือไปจุดเช็คอินที่ 2 โชคดีมากๆ ที่มีหมู่เมฆหมอกลงมาเคล้ากับยอดเขา สวยจนอดถ่ายรูปไว้ไม่ได้เลย
เรามาจุดที่2ของเราเขียวขจีสุดๆนี่ทุกคนตรงนั้นสวยมากตรงนั้น กำลังเดินขึ้นไป ดูดิแบบว่าเขียวขจี มีมอส
จุดถ่ายรูปที่สวยอีกจุดหนึ่งก็คือน้ำตกผางามงอน แต่แอบกระซิบว่าถ้าจะมาที่นี่เนี่ยอาจจะต้องใส่ชุดสายลุยสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอาจจะต้องมีการปีนป่ายโขดหิน แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าตามเส้นทางเนี่ยเขาก็จะมีเชือกให้เราพยุงตัวได้
ก่อนกลับกรุงเทพเราก็มาแวะกินข้าวกันก่อนที่ร้าน
ครัวริมธาร
ครัวริมธารต้องบอกว่าเป็นร้านบรรยากาศดีมากเพราะว่าเขาอยู่ติดริมลำธารเลยแล้วก็อยู่ใกล้กับเขื่อนขุนด่านด้วย
โซนที่นั่งของร้านก็จะแบ่งออกเป็นหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นโซน outdoor ด้านนอกที่เป็นริมลำธารให้นั่งฟังเสียงไปกินข้าวไป หรือจะเป็นโซน indoor ที่มีห้องแอร์เย็นฉ่ำนั่งสบายสุดๆไปเลยครับ เมนูอาหารของทางร้านจะเน้นเป็นอาหารไทยและอาหารอีสาน ซึ่งในครั้งนี้เราสั่งเป็นแกงคั่วหอยขม ปลาคังผัดฉ่ากระพงราดพริก กุ้งคั่วพริกเกลือ แล้วก็ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน ที่เสิร์ฟมาทั้งลูกมะพร้าวหอมฉุยกันเลยทีเดียว
เย้ทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จกันแล้วเนอะแล้วก็ที่บอกไปตอนต้นร้านเนอะว่าที่เนี่ยเขามีลำธารด้วยเนอะแล้วเขาแบบบรรยากาศดีมากนี่ คือแบบร้านติดอยู่กับริมลำธารเลยเราสามารถลงมาจุ่มเท้าแช่น้ำหรือว่ามาถ่ายรูปเล่นก็ได้ ซึ่งตอนนี้มาวินกินข้าวเสร็จแล้ววิ่งลงมาหาที่ถ่ายรูปเลยเนาะเดี๋ยวเราไปหามาวินแล้วก็ไปถ่ายรูปคู่กับมาวินดีกว่า
โอเคครับและทั้งหมดนี้ก็คือ2 วัน
2 วัน
1 คืน
นครนายก
นครนายกต้องบอกเลยว่าสมคำนิยามจริงๆนะเพราะว่าคำนิยามของนครนายกเนี่ยก็คือเมืองในฝันที่ใกล้กรุงก็คือใกล้กรุงเทพแต่ว่าธรรมชาติเนี่ยโอ้โหอย่างดีอ่ะ
ของเราเนอะ อ่ะว่า ใช
เฮ้ย่ตอนนี้เรายืน ลำธารใสมากนะครับทุกคนถ้าเกิดวันเสาร์อาทิตย์เนาะหรือว่าจริงๆหยุดแค่วันเดียวก็มาเที่ยวได้นะแบบ
ใช่
one day trip เนี่ยถ้าใครไม่รู้จะไปไหนเนี่ยแนะนำเลยว่านครนายกรับรองมาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อืม ใช่แล้ว แล้วก็ถ้าใครคิด plan ไม่ออกก็เที่ยวตามเจนกับมาวินได้เลย รับรองสนุกแล้วก็สบายมากๆด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ครั้งหน้านะครับเราสองคนเนี่ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอย่าลืมกดติดตาม tripgether กันด้วยนะครับ
โอเควันนี้ก็
สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรา ขอตัวไปเดินเล่นน้ำหามุมถ่ายรูปสวยๆกันก่อน
<laughs> เย้
โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย